ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าทุกๆครั้งที่ฉันไปที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ฉันมักจะถูกล้อมรอบด้วยคนที่หน้าตาคุ้นเคยเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้น ฉันก็ตระหนักได้แล้วว่าพวกเขาก็คือคนของเหอจีเฉินทั้งหมด พี่หวีกวงคะ รู้สึกว่าวิชาในโรงเรียนนี่มันจะยากมากเกินไปแล้วนะคะ ฉันเองก็มักจะบ่นกับพี่หยีกวงเสมอว่าเกรดของฉันไม่พัฒนาขึ้นเลย แล้วหลังจากวันนั้น ฉันก็ได้รับโน้ตเป็นจำนวนมากในคราวเดียวกัน การที่เหอจีเฉินมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของฉันทำให้ชีวิตของฉันดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปอย่างมากเลยล่ะ ฉันไม่เคยที่จะต้องรอคิวในการกดน้ำร้อนเลยสักครั้ง ที่นั่งที่ดีที่สุดในโรงอาหารก็มักจะถูกจองหรือว่าสำรองให้ฉันตลอดเลย อย่าแตะต้องของจืออี้เด็ดขาดเลยนะ ฉันไม่เคยจำเป็นที่จะต้องลบกระดานด้วยมือของฉันเองเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจมากที่สุดก็คือ นี่จืออี้ เธอได้ยินหรือเปล่าว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนอื่นนะถูกทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายตรงถนนเลน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เมื่อคืนนี้ด้วยนะ เอ๊ะ นั่นมันทางกลับบ้านของฉันนี่นะ เพราะงั้นเธอก็ต้องระวังด้วยนะ ถนนเส้นนั้นน่ะไม่มีไฟเลยเข้าใจไหม ใช่แล้ว และหลังจากที่เราพูดคุยกัน จู่ๆบนถนนนั้นก็เต็มไปด้วยโคมไฟที่สว่างไสวเต็มไปหมดเลยล่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเหอจี้เฉินทำไมถึงได้ทำกับฉันดีมากขนาดนี้ จนกระทั่งในวันหนึ่ง ว่าแต่ว่าทำไมพี่หยีกวงถึงได้ไปเอาน้ำนานขนาดนี้กันเหรอเนี่ย พี่ครับ นี่พี่หาผมอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะ จี้เฉินขอบคุณนะ ที่ช่วยดูแลมั่นมาที่โรงเรียนให้นะ พี่ผมสัญญากับพี่แล้วแน่นอนผมจะต้องทำมันอยู่แล้วสิครับ ที่แท้ด้วยทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าพี่หยีกวงเป็นคนขอร้องให้เขาทำ แต่การที่จีเฉินทำแบบนี้แสดงว่า เขาก็ไม่ใช่ผู้ชายที่เลวร้ายเหมือนในข่าวลือสินะ พี่หยีกวงคะ เอ้ยนี่เหอจีเฉินนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย นายอย่าบอกนะว่าอ่านไดอารี่ของฉันอีกแล้วนะ ไม่ใช่นะ ฉันกำลังที่จะทำความสะอาดตรงนี้อยู่ต่างหากเลย ว่าแต่ว่าทำไมเธอถึงเรียกหาพี่ชายฉันอีกแล้วล่ะ วันนี้นะเป็นวันเกิดของพี่หยีกวงนะ แน่นอนว่าฉันน่ะมีงานอีเวนต์การเต้นที่โรงเรียนด้วยละและฉันเองก็ต้องการที่จะให้ของขวัญกับเขาด้วย ถ้างั้นตอนนี้ฉันไปก่อนนะ ฉันจะต้องทำให้มั่นใจว่าพี่หยีกวงจะมานะ อืม เธอไม่แม้กระทั่งที่จะเชิญฉันไปเลยอย่างนั้นเหรอ ทั้งที่เธอก็รู้ว่าหยีกวงกับฉันเป็นแฝดกันแท้ๆ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของฉันเหมือนกันนะ ฉันบอกแล้วไงว่าปีนี้ฉันไม่ได้วางแผนอะไรทั้งนั้น และฉันเองก็ไม่มีอารมณ์ที่จะพูดเรื่องนี้ด้วย เอ้ยพี่ครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องเฉลิมฉลองวันเกิดของพี่นะ มาเร็วเถอะนะตามพวกเรามา ตามผมมาเถอะ ผมมีเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่เตรียมไว้ให้พี่ด้วยนะ เซอร์ไพรส์อย่างนั้นเหรอ เอานะพี่เฉิน เชิญทางนี้ได้เลยนะครับ เอาละฉันดูซิว่าพวกนายเตรียมอะไรให้ฉัน ทางที่ดีขอให้มันดีนะ ไม่งั้นฉันได้ชกหน้านายนะ พี่เฉินครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ การแสดงเต้นของเธอจะถูกจัดขึ้นในอีกครึ่งชั่วโมง แต่ว่าทำไมเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะ จืออี้ทำไมเธอถึงได้ เป็นไปได้ไหมว่าเธอตั้งใจมาที่นี่เพื่อฉันนะ พี่สะพ้ายเชิญดื่มเหล้าได้เลยนะครับ ว้าวพี่สะพ้ายดื่มเลยครับ ดื่มเลย เหอจี้เฉิน ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินนายสูงมากเกินไปแล้วสินะ ตอนแรกฉันคิดว่านายจะเป็นคนดีซะอีก ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะกลายเป็นแบบนี้ นายคิดว่ายังไงนะ มันดูเท่นักเหรอ ที่บังคับให้ใครบางคนต้องออกมาจากโรงเรียนเพื่อมาทำเรื่องแบบนี้นะ เฮ้ยนี่เธอทำอะไรพี่เฉินน่ะ เธอรู้หรือเปล่าว่าพี่เฉินเพื่อเธอแล้ว เขาต้องทำเรื่องมากมายแค่ไหนกับเธอเนี่ย พวกนายเงียบด้วยเหรอ ใครเป็นคนพาเธอมาที่นี่ เออพี่เฉินครับ พวกเราเห็นเธอแล้วก็ขอโทษซะ พี่เฉินครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ย พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรไม่ดีนะครับ รีบขอโทษเธอเร็วเข้า พี่ของฉันรอเธออยู่ทางด้านโน้น รู้แล้ว พี่เฉินครับ ต้องโทษผมเองนะครับ ที่ทำลายงานปาร์ตี้วันเกิดของพี่ ผมคิดว่าพี่จะมีความสุขถ้าได้เห็นสาวโคล่าคนนั้น เอานะวันหลังก็อย่าคิดเองเออเองอีกก็แล้วกันนะ เอาละยังไงก็ไปสนุกกันได้แล้วเหรอนะ ร้องเพลงกันดีกว่านะร้องเพลง ดูเหมือนว่าเธอจะยิ่งอยู่ห่างไกลไปจากฉันมากขึ้นอีกแล้วสินะ เอ้ยพี่เฉินนี่พี่จะไปไหนอะพวกนายร้องเพลงไปเถอะ ฉันต้องการรับอากาศบริสุทธิ์นะ จริงๆเลยนะว่าแต่ว่า จืออี้ฉันควรทำไงดีล่ะ เพื่อที่ว่าฉันจะได้เข้าใกล้เธออีกนิดนึง นี่จืออี้เธอทำอะไรของเธอนะ เอานะอย่าเล่นตัวมากเกินไปเลยนะ จืออี้งั้นเหรอ